สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป แค่อยากรู้ EP 5 แล้วนะคะ แค่อยากรู้คืออะไรนะคะ ก็คือการส่องนั่นเอง แล้วก็สวัสดีชาวส่องทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ ส่องใครก็เป็นอื่นไม่ได้เนาะ ก็เป็นคลิปส่องคนรักเก่า เพื่อนๆ มีไพ่ แฟลตออกมากระเด็นกระดอนลงไปข้างล่างเลย อยากรู้ไหมว่าเป็นไพ่อะไร เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเก็บก่อนนะคะ โอ้โห เป็นไพ่อัศวินถือไม้ หัวกลับจ้า ไม่ได้พูดได้คุยกันหรือเปล่าช่วงนี้ นะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเลย นะจ๊ะ อ่ะ คลิปนี้นะคะเป็น timeless นะคะ หากคุณพบเจอคลิปนี้เมื่อไหร่แสดงว่าพลังงานเราสองคนอาจจะตรงกันในช่วงเวลานั้นๆนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กดติดตามกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจได้ดี เลยนะคะเพื่อนๆนะ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะมาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ธาตุวันที่วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กันก่อนว่าคลิปนี้เป็นของใครได้บ้างนะ ของเขาของคุณได้หมด The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันที่ 19 นะคะ The Sun มาใบแรกเลยนะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ คนเกิดวันที่ 3 13 23 นะ แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดวันที่ 7 17 27 คำใบ้เบื้องต้นเดี๋ยวขอดูใต้สำรับก่อนธาตุดินพฤษภกันมังกร คำใบ้เบื้องต้นนะคะณตอนนี้ขณะตอนนี้นะณตอนนี้เลยที่คุณดูคลิป คุณมีความแฮปปี้กับบางเรื่องบางสิ่งอยู่นะคะมีความสุข พลังงานแบบสดใส มี energy มี เขาเรียกว่าในความรู้สึกของคุณแบบมันเบาๆโล่งๆสบายๆปล่อยจอยปล่อยใจอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็การทำงานนะคะการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นร่วมคลาสสำหรับนักศึกษาน้องๆนะ ก็ แลดูราบลื่น มีลักษณะที่คล่องราบลื่นนะคะช่วยกันทำงานทำการมีการพูดคุยกันค่อนข้างที่จะดี สื่อสารกันได้ดี และมีไพ่มีพลังงานของไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาตรงนี้นะมีคนแอบส่อง นะคะไม่คุณหรือเขาก็มีการส่องกันทางโซเชียลแอบมองแอบดูแอบทำอะไรที่ไม่เปิดเผย นะคำใบ้เบื้องต้น นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเรากลับไปกันต่อเลยนะ ไหนเราจะมาส่องเขาใช่ไหมเพื่อนๆเราก็มาดูหน่อยซิว่า energy พลังงานของเขาช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างล่ะอัปเดตพลังงานหน่อยค่ะ นะ แค่อยากรู้อะ เป็นยังไงบ้างล่ะ <laughs> ขอดูพลังงาน energy ของเขาคนนั้นในใจคุณคนที่คุณจะมาส่องเขาในวันนี้หน่อยค่ะเขาเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ อู้ The World นะ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศแต่แนวโน้มไปในทิศทางที่เดินทางในต่างประเทศเป็นส่วนมากนะ มีพลังงานที่ดีอยู่ นะคะ The World Happy อยู่ในโลกของเขานั่นแหละค่ะ นะ แล้วก็มีไพ่สองดาบมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเขาในช่วงนี้นะสองดาบมาในรูปแบบหัวกลับ แล้วก็มีไพ่ราชินีถือไม้นะคะแต่ถามว่าช่วงนี้ energy เขาอะ ได้ปลดปล่อยพลังงานตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ ในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังสุดกว่านี้ได้อีกมันมีบางอย่างที่เขายังไม่ได้ปลดปล่อย energy พลังงานของเขาความเป็นตัวตนของเขานะคะ แล้วก็มีไพ่สองเหรียญช่วงนี้อาจจะ มีความลังเลในความรู้สึกในความคิดของเขาเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องเรามองว่าเกี่ยวกับเรื่องการงาน เขาอาจจะลังเลเกี่ยวกับเรื่องการงานว่าเฮ้ยควรจะทำยังไงต่อจะไปในทิศทางไหนนะคะหาทางยังไงดี นะคะแล้วก็มีไพ่ ราชินีถือดาบขอโทษค่ะราชินีถือดาบก็ออกมานะ เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า คนคนนี้ มีความต่างกันเยอะ กับคู่ของเขา นะคะ มี energy ของการหันหลังให้กัน มี energy ของความงอน ความแบบ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ความชอบบางอย่างที่เริ่มจะมีความแตกต่างกัน นะ ใต้สำรับเป็น The Star รู้สึกว่าตัวเองอยากเยียวยาอยาก healing นะ รู้สึกว่าตัวเองแบบ ต้องการคนมา treat มาดูแลเอาใจใส่ นะคะ ไพ่5ชุดแรกนะ energy ของเขาเดี๋ยวขอขยายไพ่แต่ละใบดีกว่าเนาะ ขอไพ่ขยายแต่ละใบในชุดแรกค่ะ energy พลังงานของเขาคนนั้นที่เรามาส่องอะนะคะ ยังไงจ๊ะ ไหนขอดูหน่อย The Emperor นะคะ เขาลดความอีโก้อัตตาควบคุม control ต่างๆใดๆนะ เพื่อที่จะไปต่อในชีวิตในสิ่งที่เขากำลังปฏิบัติกำลังทำอยู่นะ ในชีวิตปัจจุบันตอนนี้ แล้วก็มีราชินีถือเหรียญออกมา เขาตัดสินใจอะไรบางอย่างกับคนคนหนึ่ง นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าหรือฉันต้องมั่นคง แน่วแน่ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับอะไรบางอย่างในชีวิตมากกว่านี้ ตัดสินใจไปแล้วด้วยนะ แล้วก็มีไพ่5ถ้วยนะคะ ไพ่5ถ้วยเป็นไพ่แห่งความแบบว่าเสียใจเสียดายอะไรบางอย่าง แต่มันมาในรูปแบบหัวกลับนะ ตัวเขาเองก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานไม่ให้นึกถึงเรื่องเก่าๆ สิ่งที่มันแย่ๆที่ผ่านมาในชีวิต และมีไพ่หนึ่งไม้หัวกลับออกมา สิ่งที่มันวนเวียนอยู่ในหัวเขาตอนนี้ค่ะ ที่เอาออกจากหัวไม่ได้ ลังเลกังวลใจต่างๆ นานาเนี่ย มันยังหาทางออกไม่ได้นะ มันยังหาวิธีหา ช่องทางนะคะ ในการแก้ไขยังไม่ได้ แล้วก็ The Wheel of Fortune หัวกลับนะคะ ตัวเขาเองเขาคิดแล้วว่า เอ้ย โชคชะตาตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ มันมีอะไรที่มันจะต้องทำต้องไปต่อ มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเขาขอพิจารณาก่อนได้ไหมว่าช่วงนี้ของในชีวิตของเขาเนี่ยควรจะยังไงต่อ ลดละความคิดที่มันฉาบฉวย คิดไวทำไวลงนะคะ แล้วพิจารณาชีวิตปัจจุบันตอนนี้ ให้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ King of Cups นะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ เขามีความรู้สึกแบบว่า รู้สึกถึงใครบางคน นะคะ รู้สึกถึงใครบางคน คิดถึงใครบางคน นึกถึงใครบางคน เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ที่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วในตอนนี้ เอ๊ มีกลิ่นทะแม่งทะแม่งแปลกๆนะจ๊ะ เอ๊ มันมีไพ่บุคคลขึ้นมา3ใบนะคะ มีราชินีถือไม้ ราชินีถือดาบ และราชินีถือเหรียญ นะคะ เรามองว่านะ คนคนนี้มีความรู้สึกกับคนมากกว่า2คน นะคะ มันมีไพ่บุคคลขึ้นมา3ใบ มีไพ่ใบหนึ่งที่เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มาในรูปแบบหัวกลับก็คือราชินีถือไม้ อาจจะเป็นคนเก่าคนไกล เป็นคุณก็ได้นะ เพราะว่าเขาตัดสินใจไปต่อกับคนที่เป็นราชินีถือเหรียญคนที่ดูลักษณะจะมีเงินมีทอง มีหน้ามีตาในสังคมตัดสินใจเลือกไปแล้ว ตัวเขาเองก็ อาจจะเป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ คนใหม่ของเขาอาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือคนที่มีลักษณะ ความมั่นใจเป็นตัวของตัวเอง มีเงินมีทอง เป็นสายเปย์นะคะ มีคน อยู่ในความรู้สึกความสัมพันธ์ในฝั่งของเขา3คนด้วยกัน อาจจะเป็น LGBTQ ได้นะ LGBTQ+ plus plus นะคะ และยังไงต่อขอดูหน่อยซิว่า มันมีมวลพลังงานที่เขาแบบนึกถึงคุณ มันมีคน3คนในความรู้สึก นะ ขอดูหน่อยซิว่า แล้วเขารู้สึกกับคุณยังไง Judgment มันมีบางอย่างที่ตัดสินใจไปแล้ว ตัดสินใจไปแล้ว เป็นไปแล้ว ทำไปแล้ว เกิดขึ้นไปแล้วนะ 10ดาบหัวกลับนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่เขาทำกับคุณ สิ่งที่เขาตัดสินใจทำกับคุณไปนะ แต่ตอนนี้พยายามที่จะลดละความเจ็บปวดเสียใจ10ดาบขึ้นมาขนาดนี้นะคะ คนที่เคยเป็นครอบครัว คนมีสถานะด้วยกัน คนที่เคยอยู่ใกล้ชิดกัน support กันนะคะ แต่ตอนนี้มันไม่มี มันไม่ใช่ไปแล้วนะ เสียใจเสียดายไหมก็มี แต่มันตัดสินใจทำไปแล้วอะ ไม่มีอนาคตร่วมกัน ไม่มีข้างหน้าด้วยกันแล้วนะคะ สองไม้หัวกลับ แล้วก็ The Sun เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณอะ happy ไปแล้วแหละ เขาคิดว่าคุณคง happy ไปแล้ว enjoy ไปแล้ว อยู่คนเดียวอย่างมีความสุขไปแล้วนะคะ The Moon คิดถึง มีความคิดถึงอยู่นะ เขาคิดถึงคุณ มันแยกจากห่างหายกันไปแล้ว เห็นน้องหมาสองคนนี้ไหมคะ สองตัวนี้นะ อยู่คนละฝั่งฟากฟ้า ไปแล้วนะคะ แต่ยังมีความระลึกถึง นึกถึง คิดถึง นะคะ 5เหรียญเสียใจเสียดายมากๆเลยนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันแบบโบ๊ะบะโชะชะกันไปสิ่งที่มันแบบห่างหายกันไปทำร้ายกันไปทำลายกันไปนะเสียใจเสียดายประตูได้ปิดลงไปแล้วนะคะ Temperance ก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะมีบางอย่างที่ไม่สามารถปรับจูนกันได้เข้ากันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องมันมีความไม่ลงตัวกันเกิดขึ้นนะ แล้วก็มีไพ่สามไม้แต่ถามว่าตัวเขาเองอะแอบหวังลึกๆอยู่นะว่าในอนาคตข้างหน้าเราสองคนอาจจะได้เจอกันอีกในฐานะอะไรก็ได้ นะคะ มันเป็นไพ่ future เลยอนาคตเลย นะคะคุณเคยเป็นคนที่ใช่คนที่ดีคนที่เขารู้สึกว่าจะลงหลักปักฐานกับคุณนะ และคุณก็คือเป็นคนที่มีความสุขมี energy ที่ดีนะคะแต่ตอนนี้คุณอะเป็น The Empress หัวกลับในสายตาเขาแล้วก็คือตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เขายังมีความคิดถึงความดีของคุณความดูแลเอาใจใส่ความเป็นแม่ความอ่อนโยนนะคะของคุณอยู่นะ เขาก็ยังมองว่าตัวคุณเองก็เป็นสิ่งที่มีความสุข ในชีวิตเขาคนหนึ่งเลย เขามองคุณดีนะคะ The Fool นะคะเขาจริงๆแล้วอะถ้ามีโอกาสก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะแต่ที่ผ่านมามันเป็นสามดาบรักสามเศร้าเราสามคนเจ็บปวดทรมาน นะคะมีไพ่ Devil นะ มีมวลพลังงานของบุพกรรมแห่งด้านการความในเรื่องความรัก นะ มันจำเป็นจะต้องเจอเรื่องราวนี้รักสามเศร้าเราสามคนมีคนสามคนในความสัมพันธ์ แต่มันจบลงไปแล้วแหละเราว่านะเรื่องนั้นนะมันผ่านไปแล้ว อ่านแล้วความรู้สึกของเขากับคนของเขาปัจจุบันตอนนี้ล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้างไหนขอส่องหน่อยได้ไหมคะ ขออนุญาตส่องค่ะแค่อยากรู้ <laughs> อ่ะหกถ้วย คนนี้นะคะคนของคุณเนี่ยคนที่คุณมาส่องกับคนของเขาคู่ของเขาปัจจุบันเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะเป็นคนรู้จักกันมาก่อนนะ มีความแบบ ผูกพันกันระดับหนึ่ง นะคะตอนนี้นะมันมี passion ที่ลดน้อยถอยลง การพูดคุยการเจรจามันไม่ได้แบบมี passion เหมือนก่อนหน้านี้ ความรู้สึกมันลดน้อยถอยลงไป นะคะแต่ก็ยังไปต่อ มีความพยายามที่จะไปต่อกันข้างหน้านะอัศวินถือเหรียญยังให้โอกาสกันและกันยังไปต่อต่อให้ความรู้สึกมันลดน้อยถอยลงก็เถอะ แต่ถามว่าจะพยายามขนาดนั้นไหมนะตอนนี้ก็ พยายามที่จะ ไม่ทำให้ตัวเองเหนื่อยมากไปกว่านี้แล้ว ความพยายามก็ลดน้อยถอยลงแต่ถามว่าไปต่อไหมไปนะคะ ในความรู้สึกของเขากับคนของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันก็สุขสมหวังดีแหละแต่มันก็แค่9อ่ะ มันไม่ใช่10อ่ะ นะคะก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะเต็ม10ได้หรือเปล่า พยายามเติมกันนะพยายามเติมเต็มกันนะอ้าว10ถ้วยก็ออกมาก่อนหน้านี้นะคะช่วงความสัมพันธ์แรกๆเริ่มความสัมพันธ์แรกๆช่วงที่มี passion กันใหม่ๆเลยเนาะมันก็มีอารมณ์ประมาณแบบว่า ช่วงโปรโมชั่นเธอก็เติมเต็มฉันเต็มมากเลย นะช่วงแรกๆรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นรู้สึกใจฟูที่มีคนคนนี้ในชีวิตนะคะแต่มันก็เป็นแค่ช่วงเวลาแรกๆนะคะตอนนี้ The Star หัวกลับไปแล้วนะ รู้สึกแบบอู้ทำไมมันใจมันไม่ได้แบบว่าดีขนาดนั้นล่ะหลังจากที่เลือกหลังจากที่อยู่ในความสัมพันธ์กันไปแล้วเนี่ย6เหรียญนะคะก็ยังมีการให้และรับกันอยู่ นะเพราะว่ามันมี energy ที่ยังจะต้องไปต่อกันในความสัมพันธ์นี้ เขาและคนของเขาปัจจุบันก็ยังไปต่อยังให้ยังดูแลยังแบบ take care กันอยู่นะมี8มาเอ้ย8เหรียญออกมาเอ้ย8ดาบนะคะออกมาตรงนี้มีพลังงานที่อึดอัดอยู่ก็เลยยังไม่ลงทุนลงแรงอะไรเบอร์นั้นยังมีความยั้งอยู่นะแล้วก็มีไพ่3เหรียญนะคะ เขากับคนของเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมีเพื่อนร่วมกลุ่มร่วมแก๊งเดียวกันนะ มันก็เลยรู้สึกว่า เธอแคร์เพื่อนมากกว่าฉันหรือเปล่ามันก็เลยเนี่ยไม่เติมเต็ม9ถ้วยเนี่ยมันยังไม่10ไงช่วงนี้อาจจะแบบมี energy ของเพื่อนมีพลังงานของเพื่อนนะคะเข้ามามีอิทธิพลมีบทบาทในความสัมพันธ์ของเขาและคนของเขามันก็เลยรู้สึกแบบโดนลดทอนจาก10ที่เคยถูกเติมเต็มเป็น10ถ้วยตอนนี้เหลือ9ถ้วยแล้วไง มันก็เลยรู้สึกแบบมีอึดอัดมีความแบบละล้าละลังกันอยู่ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเขาและคนของเขาปัจจุบัน The High Priestess นะคะเกิดขึ้นตรงนี้นะ มีความ ยังต้องอยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์เพราะมันมี บางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งระหว่างเขาสองคนอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกว่าจะต้องแบบไปต่อกันยังลุ่มหลงหลงไหลกันอยู่ในบาง มุมบางเรื่อง นะคะ ประมาณนี้เลย อะแล้วเขาจะยังไงต่อล่ะถ้างั้นขอดูแนวโน้มเขากับคนของเขาเนาะขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะว่าจะยังไงต่อแนวโน้มบทสรุปแล้วกันเนาะ3ดาบหัวกลับนะคะพยายามที่จะไม่ให้เจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้นตรงนี้นะพยายามที่จะไม่ให้เกิดเรื่องที่เสียใจ นะคะ แล้วก็มีไพ่6ดาบหัวกลับ ก็ยัง move on จากกันไม่ได้แหละ ก็ยังต้องอยู่ด้วยกันนะ มีราชาถือไม้ออกมานะคะ ยังคือเหมือนเขาเนี่ยโดนควบคุม control โดนจ้อง โดนเล็ง โดนจับผิด โดนแบบว่า เพ่งเล็งตลอดเวลา เขาคนของคุณอาจจะเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ หรือเกิดราศีสิงห์ได้นะ เขาโดนจับตามองตลอดอะขยับเขยื้อนไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็มีไพ่7ไม้แต่ถามว่า มันจะมีความมุ่งมั่น ตั้งใจกันไปขนาดนั้นไหม มันมี on on off off นะคะ ที่จะพยายามในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีอัศวินถือถ้วยหัวกลับนะ คนคนนี้ เขามีความรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะลดความรู้สึก passion ต่างๆใดๆกับคนของเขาลง อาจจะมีปัญหาอะไรกันบางอย่างเกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับความเสียใจเจ็บปวด ทำร้ายกันทางด้านคำพูดอารมณ์อะไรแบบนี้ค่ะ มี energy พลังงานของความเครียดความกังวลนะเก้าดาบ เครียดเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกความรักในคู่ของเขา นะคะ แล้วก็มีราชาถือถ้วยนะคะ มันมีคนคนหนึ่งที่รัก แล้วก็ มีใจให้เยอะกว่าอีกคนหนึ่งอะ ในความสัมพันธ์ของเขานะ ก็เลย move on กันไม่ได้แล้วมองว่าน่าจะเป็นคน บุคคลที่3อะ คือคนของเขานั่นเอง3ถ้วยนะคะ มันมีการจับจ้อง มีการจับตามองนะคะ เพราะว่ามันต้อง keep look keep สถานะอะไรต่างๆใดๆ เขามีเพื่อนร่วมแก๊งร่วมกลุ่มกันจริงๆด้วยนะ เขาและคนของเขาอะเป็นเพื่อนกัน มันก็เลยต้องพยายาม keep look keep ความสัมพันธ์ นะ ให้มันไปในทิศทางที่ดี The Devil นะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาสองคนจะต้องมาเจอมาพบ มาชดใช้ให้กัน นะคะ ในอดีตอาจจะมีคนบางคนที่เทกันและกันแล้ววนกลับมาใหม่ แล้วก็ต้องมาชดใช้กันนะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือชาตินี้ก็แล้วแต่ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะคะ มีไพ่5ไม้มีอุปสรรคเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเขาและคนของเขานะ มีความขัดแย้งกันอยู่ นะคะ ในความคิด ในการสื่อสาร นะ แล้วก็ใต้สำรับ7เหรียญหัวกลับนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มันมีผลลัพธ์บางอย่างได้เกิดขึ้นไปแล้ว และแลดูเขาไม่ค่อย happy เท่าไหร่ด้วยนะ คนที่คุณมาส่องเนี่ย แลดูไม่ค่อย happy กับผลที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะ พลังงานของเขาในตอนนี้กับคนคนใหม่ของเขาเนี่ย ดูแบบ on on off off ขึ้นขึ้นลงลงโดนจับผิด โดนจับตา โดนควบคุม control นะคะ ด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง ตัวเขาเองไม่ได้ enjoy happy ขนาดนั้น มีความเครียดความกังวลอยู่ในมวลพลังงานของเขาและความสัมพันธ์ของเขานะ เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย ยังไงเนี่ย จะมั่นคง ฉันจิตใจมั่นคงกับคนคนนี้จริง ๆ หรือเปล่า นะ หรือว่ามันยังไงกันแน่เนี่ย เริ่มไม่ค่อยมั่นคงแล้วสี่ไม้หัวกลับนะคะ แต่ก็ยังไปต่อ มีกำแพงกันเล็กๆเบาๆระหว่างคนทั้งคู่นะคะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาก็ยังต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปจนกว่าจะชดใช้สิ่งที่ทำให้กันและกันนะคะ จนหมดสิ้นกันซะก่อนนะคะ ประมาณนี้ แล้วแนวโน้มระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง The Fool เป็นไปได้เขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะ ช่วงนี้เวลานี้ถ้าคุณจะจับสังเกตได้เขาจะมาส่องคุณหนักมากเลยนะ ในช่องทางออนไลน์นะคะ ส่องดูติดตามชีวิตคุณนะคะ แต่พยายามเปลี่ยนแอคหลุมใหม่บ่อยๆเสมอ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เปลี่ยน account ที่จะมาส่องคุณนะ เพื่อไม่ให้คุณรู้หรือจับได้ แต่เราว่าคุณรู้นะคะเนี่ยมันก็ยังนิ่งๆเงียบๆกันอยู่นะ ยังพักมีการเบรก มีการนิ่งกันอยู่นะ แนวโน้มระหว่างคุณกับเขานะ มันไม่สามารถไปคู่กันได้ ความสัมพันธ์ฝั่งเขาแล้วฝั่งคุณคือมันต้องนิ่งต้องเงียบ เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วอะค่ะ มันมีความต่างระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้นนะ คือคุณกับเขาอาจจะอายุต่างกัน ความคิดเห็นความอ่านทัศนคติต่างๆใดๆมันต่างกันอะมันก็ยังแบบไม่สามารถเป็นไปได้เนี่ยไม่สามารถ commitment หรือชัดเจนอะไรกันได้เลยนะ แต่ใจอยากพูดคุย อยากเริ่มต้นแอบส่องตลอด ไม่สามารถมาขอโอกาสคุณได้เลย ได้แต่แอบดูแอบส่อง แอบสังเกตการว่าคุณมีใครใหม่หรือยัง The High Priestess เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ตัวเขาเองก็ยังระลึกถึงคุณ ยังนึกถึงคุณนะคะ ตัวคุณก็เช่นกัน คุณก็ยังมีเขาอยู่ในความรู้สึกยังมีนึกถึงนะคะ ในมุมของคุณลึกๆเลยนะคะ หลับตาลงคุณก็ยังนึกถึงหน้าเขาอยู่ เขาก็เช่นกัน The Lovers นะคะ ยังไม่สามารถ มันยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยเกี่ยวกับเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขา มันนิ่งมันเงียบ นะคะอัศวินถือดาบนะคะ มันมีบางอย่างที่ตัวเขาเองจะต้องไปวิ่งวิ่งตามไปวิ่งไล่ไป chaser ไปอะไรอยู่นะ มันก็เลยต้องแยกย้าย ยังนิ่งยังเงียบกันไปอยู่แบบนี้ไปก่อนนี่คือแนวโน้มของคุณกับเขานะ เขาทำได้แต่แอบส่อง แอบส่องแอบดูคุณเริ่มต้นใหม่หรือยังนะ ยังนึกถึงนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ และตัวเขาเองก็ไม่ได้มี reaction อะไรเลย นะคะ ในฝั่งของคุณเนี่ย The Tower หัวกลับ มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังต้องห่างต้องจากต้องหันหลังให้กัน ต้องมีกำแพงต้องบล็อกต้องปิดกั้นกัน ไม่สามารถมอบความรักอะไรให้กันได้เลย นะคะ แต่นึกถึงเขานึกถึงคุณไหมเขานึกถึง ยังระลึกถึงคุณเสมอ คุณก็ยังระลึกถึงเขาเสมอ นะคะ ประมาณนี้เลยขอดูใต้สำรับอีกครั้งหนึ่งได้ไหมก่อนจบคลิปนะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรคะ ใต้สำรับก่อนจบคลิป มีอะไรอยากจะบอกผู้ที่ดูคลิป ไม่เป็นไรถ้ายังไม่ได้เริ่มต้นใหม่ ถ้าไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ มันจะมีบางสิ่งที่ตัวคุณเองอ่ะยังเมตตาเขาอยู่แหละ คุณยังมี energy พลังงานของความเมตตาเขาอยู่ ถ้าเขาขอความช่วยเหลือคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็พร้อม นะ มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ พี่ไพ่บอก ถ้าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย นี่คือไพ่อยากจะบอกคุณ คุณ ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องกังวล แล้วก็ไม่ต้องไปเริ่ม ต้นที่จะสื่อสารกับเขาเลยนะคะ ถ้าเขาอยากจะสื่อสารกับคุณ ขอให้เขาติดต่อคุณมาเอง คุณใช้ชีวิตของคุณปล่อยจอยไปเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณจะมีความรักใหม่เข้ามา มีคนมาลองแบบขายขนมจีบคุณ มีคนแอบส่องคุณหนักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของเขาและพลังงานใหม่ๆ มีคนสนใจคุณ แอบดูว่าคุณใช้ชีวิตอย่างไร สนุกสนานดีไหม แฮปปี้ดีไหม นะคะ ตัวคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบเครียดกังวล หรือจะต้องมีอุปสรรคอะไรในเรื่องเนี้ย ตัวคุณคือโอเคนะ energy คุณอะ อีกใบ อ้าว คุณมีกำแพงปิดกั้นเพื่อปกป้องตัวเองหรือเปล่า ขอดูหน่อย ขอยืนริมรั้วแป๊บนึงใครจะเข้ามาบ้านฉันน่ะ เข้ามาดีหรือเปล่า และเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ หรือดียังไงนะคะ คุณจะสอดส่อง แล้วก็ปกป้องตัวเองในระดับหนึ่งเลยนะคะ และนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกในวันนี้สำหรับคลิปแค่อยากรู้นะคะ ส่องเขาส่องคนของเขาแล้วก็ดูพลังงาน energy ของคุณไปในเวลาเดียวกันด้วยเลย นะคะ และสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนสำหรับเพื่อนๆใหม่ที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แชร์ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้เราด้วย อยากให้เราดูไพ่เกี่ยวกับ topic อะไร เรื่องอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ โอเค ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังทุกประการการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย